ไอ้แบงค์ปิดพาด้วยดิน้องชาย
อ้าวมันไม่ได้เหรอ
เออต้อง
อันนี้ไม่ได้เหรอ
ปิดด้วย
เอาเหรอ
เออไม่เป็นไรแต่เข้ามาเยอะ
อะไรพี่พี่เตะได้ดิพี่พี่บอยเตะได้ใช่ไหม
เตะได้ใช่เตะได้ด่าพ่อด้วย
โอเคจบ มึงก็เข้ามาดิไม่ได้
อย่า
พวกมึงเข้ามาดิ
ไม่ได้เข้ามาหาพ่อมึงอะฮะ
เออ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 
เข้ามาหาพ่อมึงอะเขาเล่นกันเองไอ้ควาย
ไม่คือคือไม่ใช่ในเกมพูดไม่ได้นะแต่ในใน stream แบบมึงฟังจะเต็มเลยเต็มหูเลย
ไอ้ไก่เข้ามายัง
ผมชี้เรื่องพี่
สีเหลือง
ขอชี้เรื่อง
ชื่ออะไรอะน้องหมีเหรอ
ใช่
แล้วเป็นเหี้ยอะไรตั้งชื่อน้องหมี
น่ารัก
เออตั้งชื่อโคตรเกรียน
น่ารักพ่อไงสัตว์น่ารักคนเดียว
ไอตัวไออะไม่เกี่ยวพี่
ไอนี่ใครอะ
ใครไม่รู้แล้วก็
ไอ้หน้าไอ้หน้าหีไงสวิตช์แหมสวิตช์สวิตช์แม่มึงไงสัตว์แหมตั้งมาหลอก
ที วาย ยู อ่ะ
แล้วมึงเตะมึงเตะไงกูเตะไม่เป็นหรอก
ขวาพี่ขวาตรงตรงแชทพิมพ์แชทพี่บอยเห็นปะ
แชทพิมพ์ว่าอะไรอะ
ไอตรงไม่มันจะมีให้คลิกอยู่พี่มันจะมีรูปเป็ดอยู่อันนึงข้างล่างปะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแล้วก็กดแบนเลยปะกดแบนแม่งเลย
แบนแม่งเลยพี่แบนทิ้งไปเลย
เออแบนไปเลยไม่ต้องเตะแบนไปเลย
ไอ้ทยุนอะไรก็ได้เรื่องพี่ใช่ปะ
เฮ้ยไหนอ่ะเรามีเรามีกี่คนอ่ะเรามีแปดเอง
ไอ้แวน
เอฟ ซี นี่ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยแวนไอ้ซัด
อะไรอ่ะ
หน้าบ้านไป
เสียงมันเข้าไอ้เหี้ย
อ้าว
เอ้า
อ้าวอะไรอ่ะ
เฮ้ยสร้างห้องใหม่พี่สร้างใหม่พี่บอยสร้างใหม่แล้วปิดมาด้วย
เออสร้างมาแล้วปิดพาด
ไม่รู้ว่าพี่ไกด์เป็น
ไม่มีคนนึงปะเนี่ยสรุป
เป็นไอ้เหี้ยอะไรไม่พูดเลย
ไอ้เหี้ยไกด์แล้วดู stream นะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสันดาน
เอออย่าอย่าตีมนะไม่มันไม่นะไม่มันไอ้สัตว์
อะไรไอ้ไกด์ชอบ stream snipe หรอ
โอ้โหตัวเหี้ยเลยตัวเหี้ยเด็กเหี้ยเลยอ่ะ
อ๋อถึงว่าตอนแข่งกับกูทำไมทำรู้มากอ๋อ
ใช่พี่ stream snipe แต่เวลาแต่เวลาคือไอ้แวนไก่จ่ามึงเติมด้วยเหรอกูชอบจริงๆเลยมึงเล่นกันจนเติมเลยสนุกสัตว์เลยวะ
แม่พี่เห็นหุ่นยนต์ผมเปล่า
ไม่คือมันสนุกสัตว์เลยเหรอวะคือตอนพี่เล่นเล่นเล่นไม่ค่อยเป็นไอ้เหี้ยดับไฟดับไฟไม่
เล่นผีเล่นผีก่อน
ต้นแอบ
ผีก่อน
มันเลย
ผีก่อนก็ได้
เข้าห้องไงวะ
เออเล่นแบบ
เปลี่ยนเรื่อย
เล่นฐานก่อน
ไอ้แบงค์
เออว่าไง
กูน่ารัก
เข้าออนไลน์
ไฮเซอร์
น่ารัก
พี่ไก่พี่ไก่ได้เล่น พับจี ป่ะเอ้ยทุยได้เล่น Among ป่ะ
เล่น Among
พี่เล่นป่ะ
พี่บอยรอบหนึ่งพี่
อ๋อ
เล่นเล่น
มันเล่นเปล่า
ไม่ไม่ผมจะเอาไอดีพี่มาเล่น พับจี
ไม่อะไม่ได้
ใครอ่ะเดี๋ยวพี่แบงค์
ผมยศสูงเกินพี่
อ๋อแรงสูง
ไม่น่าหลุดนะดูสอง
ขับเหี้ยอะไร
ตัวเซนไงตัวเซนอ่ะ
ขอเลยพี่เริ่มแล้วพี่บอย
ผมพร้อมแล้วพี่
ชื่ออะไร
อะไรอ่ะพี่แบงค์พี่อ่านอะไร
อ้าว
อะไรเดนโมวะ
มั่มไดนาโมไง
ไดนาโมมั่ม มั่มไดนาโมกับหมีไฮโซ
พี่บอยลุยเลย
ไอ้เหี้ยมั่มไดโมนี่ใครอะ
ผมเองหนู
ไอ้เหี้ยพี่พี่เรียกไอ้เหี้ยเหรอ
หนูหนูหนูเอง
พี่เรียกไอ้เหี้ยเหรอพี่
คือห้องห้องนี้คืออย่างนี้นะ
ครับ
เอ่อเวลาโหวตอะมึงจะไม่เห็นนะเว้ยว่าใครโหวตมันจะเป็นแบบสีดำ
อ่า
เออก็คือแบบโหวตนัวได้ เวลาทำ quest อะ quest จะไม่ขึ้นมันจะขึ้นต่อเมื่อเวลามึงกดกด emergency หรือว่ากด report อะ
เฮ้ยก็เจ๋งดิ
อ๋อ
มันจะเล่นยากหน่อย
อ่าครับพี่เข้าใจ
เออคือแบบว่าเดือดเดือดหน่อยอะ
ลองดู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 
โง่ก็แตกอะ กดแล้ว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 
นี่แหละเขาผมโหวตโหวตมั่วซั่วได้เลย
ผีสองผีสองไม่ไม่
มางานนี้สนุก
ปิดมาตรงไหนวะพี่
ปิดมึงก็ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยเออ ไหวยังวะ
ไวอย่างวะไอ้เหี้ย
พี่
เชี่ย
พี่
นี่คือจบแล้วเหรอ
เอาไงน้องชาย
ผมเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เหี้ยแล้วก็เหี้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมดูกล้องอยู่โธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เหี้ยแล้วก็เหี้ยกูกูยังยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้พลไอ้พลไอ้พล
เหรอไอ้พลเห็นเห็นไอ้ไอ้
ผมไปดูกล้องก่อนเลยครับ
อ๋อไล่ไอ้ตูทำไมมึงเห็นศพแล้วมึงเดินออกมา
พี่ตูนเป็นคน report นี่
ไอ้ตูนเปิดไม้ก่อน
ใช่มัน report แต่ว่าคือกูเดินเข้าไปในห้องไง
อ่าครับ
มันจะเดินออกมันก็เลยเดินกลับเข้าไปกด report
ไม่เมื่อกี้พี่บอยเดินพร้อมเข้าพร้อมผมใช่ปะผม
เอาแล้ว
ไม่มึง
ไม่ตอนแรกผมไม่เห็นผมผมเข้าไปปุ๊บแล้วผมจะเดินออกมาแล้วมันแวบขึ้นมาให้กดผมเลยกลับเข้าไป
อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าอันนี้มึงชัวร์ใช่ไหมว่าไอ้ไอ้ไอ้
ไม่ชัวร์ครับมัมเดโม
แต่ผมเห็นนะว่ามีคนดูกล้องอยู่พี่พลดู
ผมดูผมดูกล้องผมดูกล้องอยู่แล้ว
แล้ว คุณมัมเดโมว่าไงครับเขากล่าวหาคุณอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ทำ
คุณมีเพื่อนไหม
ผมไม่มีพวกผมไม่มีใครเลยผมเพิ่งเดินจากฐานเกิดลงมาจากฐานแม่แค่นั้นนะ
แปลว่ามึงก็ต้องเห็นคนสวนเราไปดิ
อ้าว
เชี่ยสีอะไรวะผมลืมเลยเนี่ย
แค่นั้นแค่นั้น
ไม่
กูเพิ่งลงจากฐานแม่แค่นั้นกูเพิ่งลงจาก
เขาสั่งทำ quest อยู่
น้องชายเห็นจังหวะแบบปาดคอเลยปะ
ปาดปาดปาดเลยอ่ะ
ตัดแป้นเลยเหรอ
ปาดเลยอ่ะปาด
โอเค
เปิดแบบดูดู quest อยู่ไง
เอาละเจอกัน
ไอ้เหี้ยนี่คือกูไม่ได้เล่นเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยไวจังวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูไม่ได้เล่นเหรอเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรไวเลยสัตว์
แต่หน้าเวลาโหวตมันจะเป็นสีดำคือ
อ๋อโอ้โหทุกคนแม่งโหดทุกคนเลย
เจอยามเจอยามเจอยาม
ไดนาโม
เป็นไม้เป็นไม้
หวยเอ้ย กูสักค่ะกูไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ไอ้เหี้ยหวยเอ้ยกูลืมไปเหี้ยแล้วชอบดูกล้องไอ้สัตว์สันดานเอ้ยเหี้ยแม่เอ้ย ผมไม่คิดว่าไอ้เหี้ยนั่นมันใจนี่มันจะดูกล้อง กะมาถึงก็เนียนๆไงแล้วกำลังแบบเพิ่งเล่นกันแบบใหม่ๆอะนะ ได้เหรอ ขำว่ะพี่ขำพ่อไงบุญเรืองไอ้เด็กเหี้ย แม่งไอ้สัตว์ เชี่ยการเนียนๆไงมาถึงก็ซัดแม่งก่อนเลย เออดิผู้เหี้ยสึกเล่นเป็นอีก
เฮีย น้องกูไปแล้ว
ยังไงดีจ้ะ
มันมีพวกสายดูกล้องไงที่
เฮียไม่รู้เลยว่ะพี่ผมเพิ่งเดินเข้ามาพร้อมพี่อ่ะ ใช่ป่ะ
อ่าแต่มึงมาจากไหนอะ
ผมมาจากขวากลางอ่ะพี่เดินมาแล้วก็มาแก้ไฟแต่พี่มาจากไหน
กูก็มาจากขวาไง
เฮ้ย
ไอ้บุญเรืองได้เปล่า
อยู่ไหนเนี่ย
บุญเรืองได้เปล่า
มากูมาจากตรงกลาง
บุญเรืองได้เปล่าบุญเรืองได้เปล่าดูตีกูอยู่ได้เปล่ามึงเล่นปะเนี่ย
คนอื่นอยู่ไหน
ผมอยู่ขวาล่างผมอยู่ขวาล่างพี่
ก็อยู่
อยู่ขวาบนครับผมอยู่กลางอ่ะพี่ปาล์ม
อย่าเพิ่งเอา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 ที่คนมีมีแบบอยู่ด้วยกันอ่ะ
อ่าผมอยู่กับพี่ปาล์ม
ผมนี่ใคร
ของรุดบัตร
มีไฮโซคือเหี้ยไกลครับมีไฮโซคือไกลมีไฮโซคือไกล
มาจากทางขวาขวาบน
ขวาบนแล้ว
อยู่ห้อง quest ตอนแรก
ไอจอนอยู่ไหน
อยู่ขวาบนครับ
อยู่กับใคร
กล้องอยู่คนเดียวเลยมาจากขวาล่างเดินขึ้นไปขวาบน
ไอ คิวอยู่ไหน
ขวาล่างพี่ ผมมาจากห้อง
อ้าวมาจากขวาล่างแล้วคิวเห็นเปล่า
ไม่เห็นพี่ผมอยู่ขวาล่าง
ผมวิ่งไปก่อนเลยผมวิ่งไปก่อนเลยขวาล่าง
ไอ้ไกด์อยู่ไหน
ก็อยู่ซ้ายล่างก็จะเข้าห้องไอ้เหี้ยไปแก้ไฟอ่ะ
เออพี่เต็มมาดิไม่เต็มว่างหนึ่งว่างหนึ่งว่างหนึ่งเย็ดแม่พี่ไกลโคตรเดียนเลย พี่ไกลเล่นเป็นนี่หว่าไอ้สัตว์เย็ดแม่
ตรงห้องกล้อง
พี่ไกลเล่นเป็นแม่โคตรตอแหล
คาจอเลย ไฟคาจอเลย
เกมแรกพี่ผมนั่งดูนะ
พี่ พี่พี่มาทีหลังคือแบบไฟมันดับแล้วพี่เข้าไปเจอไอ้จ่ากำลังซ่อมไฟแก้
เฮ้ย
มาเห็นทีหลังอะแล้วพี่กด
กูแค่เจอใครอยู่กูฆ่าก่อนเลย
โอ้ยเหี้ยแต่ว่าไอ้ไกด์มึงไม่มีมึงไม่มีคนอยู่เลยนะ สายล่างไกด์เมื่อกี้
ว่าจีพี่
ไม่นี่คือผมผมตายไปแล้วผมตายฟรีเลยเหรออย่างงี้
ใช่ ก็คือมึงเป็นฆาตกรก็โดนบุก
แล้วถ้าเกิดผมบอกว่าผมไม่ได้เป็นนะ
ไม่เป็นมึงก็ต้องทำให้มัน ให้มันเชื่อว่ามึงไม่เป็นอ่ะ
แล้วตอนนี้ผมบอกอะไรได้ไหมไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้มึงตายแล้ว
โอ้โหแม่งโคตรซวยเลย
ตายแล้วห้ามพูดก็คือมันคือเริ่มเกมก็ห้ามพูดเอาง่าย
อ๋อโอเคพี่โอเคโอเคโอเค นี่ผมกดได้เหรอผมกดได้หมดเลยเหรอ แจ๋วดิกูกดเรื่อยๆเลยสับดิ ดับอีกได้วะ คืออะไรอ่ะไม่เห็นดับเลย อ๋อมันดับได้ไม่รัวๆใช่ป่ะคนดูดับดับรัวๆไม่ได้ใช่ป่ะ อ๋ออ๋อกดเล่นไกด์เล่นยาวก็ไปบอกไอ้เหี้ยมึงไปบอกกูกดบันมือเลย กูกดบันมือเลย แต่จริงว่าถ้ามันจะมันหน่อยผีแม่งคุยกันได้น่าจะมันนะแบบเดซีดอะแบบผีคุยกันได้หน่อยอะมันจะได้แบบเตรียมกันได้บ้างอะไรเงี้ย ถ้าอย่างงี้แม่งไม่เตรียมกันเลยผมว่าสุดท้ายถ้าคนเล่นกันเป็นหมดแม่งผีเล่นยากปะวะ ไอ้เหี้ยนี่อยู่ไหนวะ เห็นไหม สุดยอด ยอด ยอดเฮีย กูภูมิใจในตัวแม่งจริงว่ะมันเฮียมันตอแหลเก่งจริงๆ เย็ดโด เย็ดโด ล้ำว่ะ
แล้วที่ไหน
ไม่วนเลยพี่พี่วนวนตามผมเลยสีเขียว ไม่ใช่เขียวเข้มนะเขียวอ่อนผมผมอยู่กับเขียวเข้มแล้วก็พี่เบสแต่พี่เบสตาย
ใช่ป่ะเอาดี
ใช่อันนี้พี่พี่เชื่อเอาผมผมผมเห็นผม
เจออยู่ที่ไหนอะ
เจอห้องกล้องครับผมอะเอาเอาง่ายนะพี่
เดี๋ยวแม่เสียงจริงจัง
ผมอยู่ห้องกล้องพี่เบสสองคนใช่ไหม เขียวอ่อน
จริงจังไหนต้องใช้
เอออยู่ห้องไฟ
อยู่ไหน
อยู่ขวาล่างพี่
แล้วเสียงมันดูฟังแล้วน่าเชื่อแล้วเสียงมันดูน่าเชื่อไม่ได้มัน
แล้วไอ้
ครับ
จอนอยู่ไหน
อยู่ขวาบนคนเดียวครับ
แล้วต้นอยู่ไหน
ดูจริง
ซ้ายล่างอะพี่แล้วก็
ไม่ผมว่าเชื่อแล้วเสียงดูจริงจัง
โอเคให้ไกด์อะไร
เฮ้ยพี่ผมไม่ได้อยู่ห้องกล้องกับมัน
ไม่โอ้โหพี่โอ้พี่
เอางี้ก็ไม่ใช่มึงก็ไอคิวปะล่ะ
เอาดิเอาถ้าถ้าตอนนี้พ่อชนะคือจบ
เออถ้าไม่ใช่มึงก็ไอคิว
เพราะว่าเพราะว่าพี่พลอ่ะเห็นพี่แบงค์อ่ะกินไปแล้ว
เพราะว่าทุกคนที่พูดตำแหน่งมาถูกต้องหมดเลย ขวาบนมีจริง ห้องน้ำมีจริงแต่ไอปลาอัมพี่ไม่เห็นนะตำแหน่ง
ผมมาจากขวาบนแล้วก็ลง
แล้วแม่งสืบมารับมันสืบมาเละเลยว่ะ
มา เมื่อกี้
โอเคโอเคไกด์โหวตตัวเองเลย
ได้พี่
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
จำร้อยใช่ปะใช่
กูกูไม่ได้ว่าคู่ใครคู่ไหน
มาเดี๋ยวกูฆ่าพี่เลย
ชิบหายแล้วกู
โทษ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 
เฮ้ยพี่ขอนาที
คู่
ปวดขี้ว่ะปวดขี้
ได้พี่ได้
ไปฉี่แบบ
พี่ใช้เวลาแค่นาทีเดียวก็ขี้เหรอวะร่างกายพี่ทำได้ขี้เหรอ
เอายัง
เอาเลยพี่
ไอ้บอลแล้วคือพี่เล่นสีนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่พี่ชอบเป็นคนชอบสีฟ้าครับ
ฟ้าอ่อนอะนะ
เออว่าจะไปอยู่สังกัดสีฟ้าด้วย
เฮ้ย
แต่ส่วนใหญ่คนเดิมมันก็เป็น
สังกัดไม่รู้ไง
ถูกกระโหลกพี่
เรื่องจริงครับส่วนใหญ่
ปิดไม้ด้วย
เย็ดแม่ใจมึงทำด้วยอะไรวะไอ้เหี้ย
เจอศพอยู่ข้างบน
แม่
โอ้ยแบงค์ตาย
ขวามาไอ้
ผมเอาจานข้าววางวางมันมึงวางจานข้าวไม่งไก่เลยพ่อมึงไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่โคตรน่าเบื่อ
เฮ้ยแบบไอ้ตูนอ่ะ
ทำไมกูกูไม่ระแวงมากเลยตอนที่มึง
ไอ้ไอ้
กล้องกล้อง
ก็ระแวงไฟอ่ะ
ไอ้เต้ยปะ
ใช่
จ่าคิวเตอร์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วพี่เป็นสี่ไอ้ไก่เป็นคนรีบใครก็
กูเชื่อเลยจริงๆนะไอ้สัตว์
ใครวะ
แดงยาว
แต่ผมไม่ได้เข้า
โอเค
วิ่งออกมาก่อน
เพราะฉะนั้นอ่ะไอ้ไก่เป็นคน report ไอ้ปาล์มไอ้ จูนอยู่ด้านขวา แต่พี่แต่พี่มองว่าไม่น่าใช่ไอ้ปาล์ม
อ่าผมจะทำ quest
โคตรเบื่อเกมเหี้ยนี่เลย
ตั้งแต่แรกเลยไอ้ตูนมาทีหลังพี่
เหี้ยป่ะผมเล่นเกมนี้เนี่ยผมตายคนแรกประจำเลย
พี่ปาล์มหยุดทำ quest แล้วผมก็เลยเข้าไปอีกห้องหนึ่งไปทำ quest ต่อ
อ่ะใช่เห็นเห็น
มันไม่มีไม่มีมูลของจริงนะ
เฮ้ยมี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 เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นไอ้ไกด์ฆ่า report เอง
เดี๋ยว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 แค่ไอ้ปาล์มมึงช่วยกูด้วยสิกูเดินกับมึงตั้งนานขวา
skip skip skip
skip ก่อน
แต่นี่ก็
เฉย
ผมไม่รู้ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ลูกชิ้นสวยอีก
แม่คำเดียวตายฟรี ยังไม่ได้เล่นเลย
ไม่ต้องยอมรับหรอกพี่
เดี๋ยวแต่กูจะเล่นเป็นเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ต้องยอมรับหรอกพี่
เออเดี๋ยวไปฆ่ามันก่อนดิ
ทำภารกิจแล้วยัง
จริงไหม แดกข้าวยาวเลยสัตว์ ใจคอพวกมึงไอ้สัตว์สันดานไอ้เหี้ย สีทำเฟซได้กูรู้ ไอ้เรื่องเฟซอะกูรู้ กินข้าวห้ามพูดครับพี่ quest มันเยอะจัง พี่บอลทำให้ quest เยอะยากยาก เจ้าพี่บอยเขาทำให้ quest มันเยอะๆมันจะเล่นยากใช่ไหม เฮ้ยรักอร่อยว่ะน้ำพริกกะปิไอ้นี่สั่งไปสั่งมาอร่อยเว้ย
อร่อยเหรอ
อืมอร่อย เขาชอบอ่ะ
ไม่อร่อยได้ไง
ใช่หรอไม่น่าแหละมันได้ใจดีว่ะ เอาอีกทีเอ้ยกดค้าง
ว่าไง
ไม่ผมกดเพราะผมเห็นคนตายเฉย ก็เลยอยากรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ดู
จ้องมัน
ขวาล่างนะ
ไปอยู่กับไอ้ปาล์ม
ต่อไป
ไม่พี่กินกับข้าว
เพิ่งอยู่ป่ะ
ไม่อยู่ตั้งแต่แรก
อร่อยป่ะ
จริงไหมเนี่ย
โอ้โห
เห็นเห็นเขาได้มาใครบ้างไหม
ประเด็นคือเราเราเราไม่รู้แม่งตาย
เขาตายตรงไหนพี่เขาตายตรงไหนดีวะ
อันนี้ไม่รู้ไงเผื่อเออเผื่อนั้นมี
อร่อยเออเนี่ย
อ๋อ
น่ารักกระเป๋า
ก็
ผมอยู่ไกลๆพักนึงเลยพี่แต่แยก
เมื่อล่าสุดอ่ะล่าสุดอ่ะไอตอนที่เราไปแตะมือสองฝั่งอ่ะแล้วเดินผ่านตรงกลางอ่ะเจอเต้ยอ่ะเดินผ่านอยู่นะ
เออใช่
ตรงกลางเดินสวนไปทางซ้ายใช่ใช่เดินสวนไปทางซ้าย
นั่นแปลว่ามันจะต้องไปทางซ้าย
ใช่ใช่ไปทางซ้ายครับ
มันน่าจะต้องตายอยู่ซ้ายเนี่ยแหละ
มีใครอยู่ไหนบ้างอ่ะ
ไอ้ปาล์ม
กล้องอะผมผม
อยู่ไกลๆนานยัง
ผมแยกกันสี่คนแล้วผมก็อยู่ห้องกล้องตลอดเวลาเลย
ตอนไม่ถ้าต้นเกมไม่ใช่
เกมไม่ได้
พี่บอยกับไอ้นี่เออ
คนดูเกมเนี้ยแต่ผมยังได้ผมยัง
ไอ้โหลไอ้
สนุกสนุก
ต้นเกมใช่ไหมไอ้สัตว์
อย่าอย่าติดขัดดิอย่า
ไม่ใช่
ค่อยๆพูดอ๋อไอ้จอนอยู่ไหนจอน
กูอยู่กับไอ้ปาล์ม
ไปขวา
แต่แต่แต่เมื่อกี้อยู่อยู่พัก
ผมวิ่งขวาทำ quest ขวาครับอยู่ฝั่งขวา
ใครอยู่ใครเห็นใครเห็นจอนบ้าง
ผมเห็น
ไม่น่ามีอ่ะผม
ผมผมไม่เห็น
เจอใครเลย
ผมว่าผมอยู่ห้องกล้องตลอด
เพราะถ้าถามว่าตอนดูห้องกล้องเสร็จแล้วมึงวิ่งไปทำไอ้ทำโอทูเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไอ้จ่าไอ้จ่า
อะไรวะคืออะไรวะ
ผม อยู่กับพลล่าสุดแล้วก็มาเดินสวนกับ
เจอพี่ไกด์เจอพี่ไกด์เออผมเห็นอยู่
ผมว่าไปห้องกล้อง
ไกลตรงกลาง
แล้วก็ไปแตะมือเสร็จแล้วก็เดิน
ฟรีสอง
เข้าข
ตายฟรีสองสิ
แต่ว่าเมื่อกี้
ครับ
เมื่อกี้พี่จะพูดก่อนนะจอนพี่อยู่ขวาล่างนะเว้ยแต่พี่ไม่เห็นมึง
แม่ไม่ถามรายละเอียดพูดเยอะเลยจะถามรายละเอียดไม่หมดวะ
มันไม่มีใครเห็นมึงไงถามเฉยๆเออ
เอาแล้ว
พี่ถามโคตรละเอียดอะ
ยากเลยกูบอกเลย
เฮียโคตร
ไม่ตายฟรีสองโดดด้วย
เฮียเข้าวงยากจังวะ
พี่บอยเป็นไวสัตว์เป็นคนถามตลอดเวลา ถูกป่ะอย่างนี้เกมนี้ใครแม่งเป็นคนเป็นคนถามแบบว่าแบบไล่ไล่แกล้งแกล้งหลอกถามอะไรอย่างเงี้ยพี่บอยเป็นไวสัตว์ ต้องหามูลพี่ โหแต่บางทีมันเหม็นนะดิพวกขี้ขี้วัวอะไรอย่างเงี้ยมันเหม็นจริง โอ้ขอบคุณครับ แล้วเขาป่าจากไหนมาดิ
ก็จากร้านไง
เอาร้านให้มาเหรอ เอ้าเทหมดเหรอ
อืมมันเยอะ
เอาเยอะมากเลยเหรอ
เยอะมากข้าวเยอะกว่าไข่อ่ะ
ยังเหลืออีกเหรอ
เหลือยังเยอะเลยอ่ะ
เหลือเยอะเลยเหรอ
หน่อยนึงอ่ะ
เหลืออีกหน่อยต้องไปเทไปให้หมดหมดไปเลย
มันเยอะ
เอามันเยอะ
อืมไม่งั้นกินหมดไง
อย่าพูดคำว่ามันเยอะกับพี่ รอบต่อไปจะไม่ได้จบด้วยคำว่าค้าขา
ไม่ได้กินข้าวดี
งานเจ๋งอะมาดูเจ๋งอะ เดี๋ยวนะ ไอ้ป่าไม่น่าเป็นว่ะตั้งใจทำ quest ใหม่ แต่กูว่าช็อตนี้แหละ กินบอยตายหาไปแล้วสัตว์นี่ไงรู้เยอะแล้วใช่ไหมมึง <laughs> นี่ไงนี่ไงเก็บรายละเอียดใช่ไหม ตายหาซะ ชอบสอบถามใช่ไหม ชอบถามตำแหน่งไง
พี่จอนว่าไง
เมื่อกี้ใครเพิ่งวิ่งลงมาวะไอไอ
ไม่รู้แต่ผมมาอยู่ในห้องไฟกับพี่สองคน
ใช่แล้วก็มีคนที่เพิ่งสวนเรามาใครวะสีอะไรวะ
กูกู ไม่กูมาจากขวาไอ้สัตว์ปะเกียกูไม่ได้มาจากซ้าย
ไอ้แต่แต่ผมเชื่อพี่ไกด์ว่ามาจากขวาจริง
พี่พี่มาจากขวา
ทุกที่เว้ย
แม่เหมือนไกด์มาจากข้างล่างไม่ใช่เหรอวะ
ไม่แต่ผมเชื่อพี่ไกด์นะมาจากขวาจริงเพราะว่าผมเดินตามเขามาอยู่
ไกด์มาจากข้างล่างไม่ใช่เหรอวะ
ที่ มักจะ ต้องมีศพเหรอ แต่จบด้วยถ้าสมมติแยกแล้วก็
แพ้เลยนะ
ชนะ
คือ คือถ้าเกิดเนี่ยปุ๊บแล้วแล้วแล้วผีมันสองคนมันฆ่านี่คือหมดแล้วนะ
ยากอ่ะ
ไม่มีมูลเลยเลยอ่ะ
ไม่มีมูลเลยอ่ะ
เออคือเข้าห้องไฟปุ๊บเดินขึ้นมากำลังจะวิ่งไปห้องกล้อง
ไม่เจอศพไม่เจอใครเลย
แต่ผมบอกเลยว่าผมกับพี่จอนไม่ใช่แน่นอน
เดี๋ยวแม่บอกว่าพี่จอนไม่ใช่
ไอ้คือแบบว่าเอามาเจอศพ
ไม่ใช่เหรออาจารย์
นะ
เออกูวิ่งมาทำไฟ
ล่าสุดที่เจอพี่บอยนี่มีสี่คน
คือกูไม่รู้ว่าไอ้ไกลไหมแต่ไอ้ไกลมันก็
คนคิว
ไม่เว้ยปะเกียถ้าสมมติกูฆ่ากูต้องมาจากทางซ้ายไปถูกต้องป่ะปะเกียกูมาเจอศพของพวกมึงเว้ยจอน
เย็บแม่ลึกจัด
แล้วตอนแรกมึงอยู่ซ้ายกูแล้วมึงเดินไปไหนมา
อยู่ซ้ายล่างขวาล่างเลยขวาล่างเลย
เย็ดแม่เออ
แล้วเจอศพตรงไหน
ศพพี่บอยอยู่ตรงไหน
อยู่อยู่ตรงกลางระหว่างห้องห้องห้องกล้องกับห้องไฟบ้านทางลงอ่ะทางเดินตรงกลาง
ห้องกล้องกับห้องไฟ
เย็บแม่แม่งซื้อใจไปแล้วอ่ะคือแม่งซื้อใจจอนแล้วอ่ะ
ไกลฆ่าแล้วจะเดิน
ไอ้เหี้ยแม่งซื้อใจไอ้จอนไปแล้วอ่ะเออไอ้แวนมันซื้อใจไอ้จอนแบบซื้อใจเลยอ่ะ
อยู่กูเว้ย
เ
แม่น่ากลัวสัส
จริง
น่ากลัวสัสสัส
ตายฟรี
แม่ ไอ้เหี้ยแวนซื้อใจจอนแต่
ก็เจอ คือคือตัวส้ม
ผมว่าไอ้จอนไม่ได้เป็นว่ะแต่ไอ้แวนมันซื้อใจจอนไปแล้วอ่ะ ไม่น่าให้ผมว่าไม่น่าให้ไม่น่าให้จอนว่ะ ไอ้แวนมันก็ซื้อใจจอนไว้อ่ะ ถ้าแวนกับไกด์อาจเป็นไปได้แต่ถ้าแวนกับจอนไม่น่าใช่ว่ะ ไอ้แวนซื้อใจจอนไปแล้วอ่ะ เอ้า quest เสร็จแล้วดิคนดูงี้ก็ชนะแล้วดิ เนี่ย quest เสร็จแล้วอะ เอ้า quest จบแล้วดิชนะแล้วนี่ แม่
เย็ด
ว่าแล้ว
กูไง
ว่าไอ้ไก่เหี้ย
ไม่